สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับรายวิชาหน้าที่พลเมือง สำหรับภาคเรียนที่ 2 นี้นะคะ เราก็จะเริ่มเรียนกันที่เรื่อง กฎระเบียบในโรงเรียนค่ะ นักเรียนคะ กฎระเบียบของโรงเรียนเนี่ยมีการกำหนดขึ้น เพื่อให้นักเรียนทุกคนที่เข้ามาอยู่ร่วมกันในโรงเรียนปฏิบัติตามนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาในการอยู่ร่วมกัน ทำให้การดำเนินชีวิตในโรงเรียนเป็นไปอย่างราบรื่นค่ะ ทำให้สมาชิกในโรงเรียนอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข และเกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยในโรงเรียนค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาดูกันว่ากฎระเบียบในโรงเรียนนั้นมีความสำคัญอย่างไร หากไม่มีกฎระเบียบในโรงเรียนจะเกิดอะไรขึ้น หรือ ถ้าเราไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียนนั้นจะเกิดผลอย่างไรนะ ไปชมกันเลยค่ะ
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆในวันนี้ ช่วยกันคิดก่อนนะครับว่าทำไมโรงเรียนจึงต้องมีข้อตกลง กฎระเบียบให้นักเรียนปฏิบัติด้วยครับ
จากที่ได้ถามน้องๆไป เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือข้อตกลงกฎระเบียบในโรงเรียนค่ะ โรงเรียนเป็นสถานที่ที่มีบุคคลต่างๆมาอาศัยอยู่ร่วมกันเพื่อปฏิบัติหน้าที่ เรามีเพื่อนๆ มีคุณครู คนเหล่านี้อาศัยอยู่ในโรงเรียนร่วมกัน ถือเป็นครอบครัวขนาดใหญ่ก็ว่าได้นะคะ การอยู่ร่วมกันอาจทำให้เกิดปัญหาขึ้นได้ง่าย จึงจำเป็นต้องมีข้อตกลงกฎระเบียบเพื่อให้อยู่ร่วมกันได้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ เรามาดูตัวอย่างข้อตกลงกฎระเบียบต่างๆกันนะคะ เช่น นักเรียนทุกคนจะต้องมาเข้าแถวเคารพธงชาติทุกเช้า แต่งกายด้วยเครื่องแบบของโรงเรียนให้ถูกต้องเรียบร้อย ถอดรองเท้าก่อนเข้าห้องเรียน ไม่พูดคุยกันในระหว่างที่คุณครูสอน เข้าแถวซื้ออาหารเสมอ ทำเวรประจำวันตามพื้นที่ที่ได้รับมอบหมายไม่ขีดเขียนสิ่งต่างๆลงบนโต๊ะเป็นต้นค่ะ ซึ่งแต่ละโรงเรียนก็อาจจะมีกฎที่ต่างกันไป แต่ทุกโรงเรียนก็มีจุดมุ่งหมายในการตั้งข้อตกลงกฎระเบียบต่างๆ ให้คนในโรงเรียนทุกคนได้อยู่ร่วมกันอย่างมีระเบียบวินัย และมีความสุขค่ะ วันนี้ครูไพลินเดินเข้ามาในห้อง พร้อมกับแจกันดอกไม้ และดอกไม้นานาชนิด มีทั้งกุหลาบ กล้วยไม้ที่เด็กนักเรียนนำมาจากบ้าน เพื่อมาจัดแจกัน ครูไพลินหยิบดอกไม้แต่ละชนิด มาลองเทียบกับขนาดของแจกัน พร้อมทั้งถามเด็กนักเรียนว่า ถ้าให้นักเรียนมาช่วยกันจัดดอกไม้ใส่แจกัน จะต้องทำอย่างไร ตัดก้านดอกกล้วยไม้ค่ะ จากนั้นครูไพลินก็ตัดก้านดอกไม้แต่ละดอกตามที่นักเรียนช่วยกันเสนอแนะ จนเหมาะที่จะจัดใส่แจกัน นักเรียนต่างก็ชมฝีมือการจัดแจกันของครูไพลิน เราต้องตัดก้านดอกไม้บางดอก เพราะอะไรคะ
จะได้จัดใส่แจกันได้สวยๆใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะพัด ครูขอถามก่อนเรียนในวันนี้นะคะ ใครตอบครูได้บ้างคะ ว่าทำไมโรงเรียนจึงต้องมีข้อตกลง กฎระเบียบของโรงเรียนด้วยคะ
เพื่อให้เป็นเด็กดีครับ
ถูกต้องจ้ะพัด เพราะว่าในโรงเรียนมีคนอยู่มากมาย จึงต้องมีกฎระเบียบให้ทุกคนปฏิบัติตาม เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย นักเรียนก็เหมือนดอกไม้ที่ครูจัดใส่แจกันเมื่อสักครู่ ที่แต่ละคนมาจากครอบครัวที่ต่างกัน การจัดดอกไม้ก็คือข้อจำกัดในการอยู่ร่วมกัน ก็เหมือนนักเรียนต้องมีข้อตกลงหรือข้อจำกัดให้อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ เช่น นักเรียนอยากจะคุยตามใจชอบ เพื่อนๆก็เรียนกันไม่ได้ โรงเรียนจึงต้องออกกฎเพื่อให้อยู่ร่วมกันได้อย่างมีระเบียบ เช่น เราต้องมาโรงเรียนให้ทันเวลา เคารพคุณครูเป็นต้น
ครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นนักเรียนตอบกันได้ไหมคะ ว่าในการปฏิบัติตนตามข้อตกลง กฎระเบียบของโรงเรียนมีอะไรบ้าง ตั้งใจเรียนและเคารพเชื่อฟังคำสั่งสอนของครูค่ะ เราต้องช่วยกันรักษาความสะอาดในโรงเรียน ไม่ทำให้โรงเรียนสกปรกค่ะ
เข้าเรียนให้ตรงเวลาครับ
มีใครตอบได้อีกไหมคะ
ทำความเคารพคุณครูครับ แต่งกายให้ถูกต้องตามระเบียบครับ
เวลาเข้าแถวเคารพธงชาติต้องไม่คุยกันค่ะ ทุกคนตอบได้ถูกต้อง เก่งมากเลยค่ะ แต่กฎระเบียบของโรงเรียนยังมีอีกหลายข้อนะคะ นักเรียนทุกคนก็อย่าลืมที่จะปฏิบัติตามนะคะ
หลังจากที่วันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้เรื่องกฎระเบียบในโรงเรียนไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกท้ายบทเรียนกันดีกว่าค่ะ แบบฝึกนะคะก็ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ ซึ่งมีด้วยกัน2ข้อค่ะ เริ่มจากข้อ1นะคะ กฎระเบียบของโรงเรียนมีประโยชน์อย่างไร และข้อ2ค่ะ ถ้านักเรียนส่วนใหญ่ไม่ปฏิบัติตามกฎของโรงเรียนจะเกิดผลเสียอย่างไร สองข้อนี้นะคะ ให้นักเรียนทำลงสมุดให้เรียบร้อยนะคะ เขียนตอบให้ละเอียดและชัดเจนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ